สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากจะมาเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีลายกากบาทอยู่บนฝ่ามือ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ เพราะคลิปนี้อาจเป็นกุญแจเปิดบุญใหญ่ในชีวิตคุณ ช่วงนี้เข้าสู่วันออกพรรษา วันที่ฟ้าเปิด วันที่เทวดาทั้งหลายเสด็จลงมารับบุญร่วมกับมนุษย์ และสำหรับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ นี่คือช่วงเวลาทองแห่งการต่อบุญใหญ่ และเปลี่ยนชีวิต จากที่เคยติดขัด ให้กลับมารุ่งเรือง วันนี้เราจะมาเล่ากันแบบละเอียดว่า คนลายมือกากบาท ควรตักบาตรออกพรรษาอย่างไร ให้ได้บุญมากที่สุด เพราะการตักบาตรของคุณจะไม่เหมือนคนทั่วไป มันคือการต่อบุญในระดับ เทวดาเห็นต้องยกมือไหว้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า คนที่มีกากบาทในฝ่ามือนั้น ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่ใครคิด ตามตำราโบราณของหลวงปู่หลายรูป เช่น หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่ศรี มหาวีโร และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ต่างกล่าวคล้ายกันว่า ผู้ใดมีลายกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่เคยสร้างบุญใหญ่ไว้ในอดีตชาติ เป็นผู้มีบุญญาธิการสูง เทวดารักษา แต่ถ้าในชาตินี้บุญเก่ายังไม่ถูกจุดขึ้น ชีวิตก็จะเหมือนมีของดีอยู่ในมือ แต่ยังไม่ได้เปิดใช้ เพราะฉะนั้น วันออกพรรษานี้แหละครับ คือวันเปิดบุญ เปิดทางเทวดาที่สำคัญที่สุดของปี ช่วงเวลาสำคัญของคนลายมือกากบาทในวันออกพรรษา วันออกพรรษาคือวันที่พระพุทธองค์เสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่ไปโปรดพระพุทธมารดาเป็นเวลา3 เดือน วันนี้จึงถือเป็นวันแห่งการเปิดฟ้า เทวดาโลกมนุษย์และสวรรค์เชื่อมต่อกันโดยตรง และสำหรับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ นั่นแปลว่าชะตาของคุณมีจุดเชื่อมต่อกับโลกทิพย์อยู่แล้ว ถ้าคุณทำบุญถูกวิธีในวันนี้ บุญนั้นจะเชื่อมขึ้นตรงสู่สวรรค์ทันที เหมือนส่งจดหมายถึงเทวดาผู้ดูแลชะตาชีวิตคุณโดยตรง การตั้งจิตก่อนตักบาตรจุดเริ่มต้นของบุญใหญ่ ก่อนตักบาตรอย่าเพิ่งลุกออกจากบ้านทันที ให้คุณนั่งสงบนิ่ง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วพนมมือไว้ที่อก ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขออัญเชิญเทวดาประจำตัว ขอบารมีหลวงปู่ หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ขอให้บุญนี้เปิดทางชีวิตให้พบความสุข ความสำเร็จ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ พ้นภัย และขอให้บุญนี้ส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม เพียงแค่คุณตั้งจิตด้วยใจบริสุทธิ์ บุญของคุณก็เริ่มทำงานแล้วครับ ของใส่บาตรที่คนลายมือกากบาทควรเลือก อย่าคิดว่าของใส่บาตรอะไรก็ได้ เพราะของที่ใส่มีผลต่อแรงบุญโดยตรง ตำราเก่ากล่าวว่า ของที่คนมีกากบาทควรใส่บาตรมี7อย่าง เรียกว่า ของเปิดทางบุญ7ประการ ได้แก่ 1. ข้าวสวยร้อนๆ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน 2. น้ำสะอาด สื่อถึงความบริสุทธิ์ ล้างสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต 3. เทียนหนึ่งคู่ เพื่อให้แสงสว่างนำทางดวงชะตา 4. ดอกไม้หอม เช่น ดอกมะลิ หรือดอกดาวเรือง สื่อถึงความรุ่งเรือง 5. ขนมหวาน เพื่อให้ชีวิตมีรสชาติหวาน สดชื่น 6. ผลไม้3อย่าง เพื่อให้โชคลาภหลั่งไหล ไม่ขาดสาย 7. เหรียญเงินหรือธนบัตรพับใส่ซองถวาย เพื่อสร้างบุญทางโลกและทางธรรม ถ้าจะให้ดี ให้ใส่บาตรด้วยสองมืออย่างหนอบน้อม เพราะมือที่มีกากบาทคือมือแห่งบุญ เมื่อใส่บาตรด้วยศรัทธา มือของคุณจะเปล่งรัศมีบุญออกมาทันที เวลาตักบาตรที่เหมาะที่สุดสำหรับคนลายมือกากบาท ตามคำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ช่วงเวลาทำบุญที่ดีที่สุด คือก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเล็กน้อย เพราะเป็นช่วงที่เทวดาลงมารับบุญ สำหรับคนมีกากบาท ควรเริ่มตักบาตรระหว่างเวลา 05.45 ถึง 06.30 น และเมื่อใส่บาตรแล้วให้กล่าวในใจว่า ขออุทิศบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร และเทพาเทวาที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาในบุญนี้ร่วมกัน บุญจะเพิ่มทวีเป็น9เท่า เพราะเป็นบุญที่ทำพร้อมจิตสำนึกแห่งการให้อภัยและเมตตา หลังใส่บาตรแล้วอย่าลืมถวายไฟหรือถวายเทียนนะครับ ในวันออกพรรษา หลายวัดจะมีพิธีถวายเทียนพรรษาคืน หรือถวายไฟพระสงฆ์ นี่คือบุญที่แรงมากสำหรับคนมีกากบาท เพราะเป็นบุญเปิดดวงตาแห่งปัญญา ถ้าคุณมีโอกาส ให้ถวายเทียนคู่ หรือหลอดไฟให้วัด พร้อมอธิษฐานว่า ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าสว่างไสวเหมือนแสงเทียน ขอให้หนทางชีวิตข้าพเจ้ามีแสงนำทาง ไม่มืดบอดอีกต่อไป นี่คือการเรียกแสงบุญให้ส่องเส้นทางชะตา ถือเป็นเคล็ดลับที่คนมีลายกากบาทควรทำทุกปี การปล่อยสัตว์ในวันออกพรรษา ถือเป็นวันที่เปิดประตูเมตตา เทวดาจะรับรู้การทำบุญด้วยจิตอ่อนโยนเป็นพิเศษ ดังนั้น การปล่อยสัตว์ เช่น ปลา นก เต่า หรือไก่ จะส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรคลายโทษ และทำให้ชีวิตที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลาย แต่ต้องจำไว้นะครับ อย่าซื้อสัตว์ที่ถูกจับมาเพื่อขายทำบุญโดยเฉพาะ ควรเลือกปล่อยสัตว์ที่อยู่ในสภาพรอดชีวิตจริง เพื่อให้บุญส่งผลแท้จริง ขณะปล่อยให้พูดว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรภัยต่อกันและกันเลยเถิด ขอให้บุญนี้กลับมาส่งผลให้ชีวิตข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นโศก เมื่อคุณพูดจบ เทวดาที่รักษาคุณจะยกมือไหว้ เพราะนั่นคือการปล่อยทั้งสัตว์ และกรรมของตัวคุณเองด้วย
การอุทิศบุญอย่างถูกวิธี ให้บุญพุ่งแรง หลังจากกลับจากวัดแล้ว ให้นั่งสงบ ตั้งจิตนึกถึงบุญทั้งหมดที่ทำในวันนี้ แล้วกล่าวอุทิศบุญดังนี้ ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญนี้แด่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ แด่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ และเทพเทวดาที่รักษาชะตาชีวิตข้าพเจ้า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ท่านทั้งหลาย ได้รับความสุข ความสว่าง และขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันวันด้วยแรงบุญนี้ หากคุณทำครบ จะรู้สึกได้เลยว่า จิตใจเบา โล่ง เหมือนมีพลังบางอย่างโอบล้อมอยู่ เคล็ดลับปิดท้าย ตักบาตรแล้วรวยสำหรับคนลายมือกากบาท หลวงปู่ศิลาดังเคยกล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาท ถ้าทำบุญในวันพระหรือวันออกพรรษา ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอเปิดบุญเก่า บุญนั้นจะส่งผลรวดเร็วที่สุด หลังจากใส่บาตรและอุทิศบุญแล้ว ให้ทำเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือ หยิบเหรียญบาทหรือเหรียญ10 บาทหนึ่งเหรียญไว้ในมือขวา แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้เหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งทรัพย์มหาศาล ข้าพเจ้าขอรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยแรงบุญในวันออกพรรษานี้ แล้วเก็บเหรียญนั้นไว้ในกระเป๋าเงินช่องที่ไม่ค่อยได้ใช้ อย่านำออกไปใช้เพราะนี่คือเหรียญเรียกทรัพย์ ที่จะดึงดูดเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย สิ่งที่ควรเว้นในวันออกพรรษา วันแห่งบุญใหญ่แบบนี้ ไม่ควรทำ3อย่างนี้เด็ดขาด เพราะจะตัดแรงบุญที่เพิ่งสร้างมา 1. อย่าพูดคำหยาบหรือด่าว่าผู้อื่น 2. อย่าดื่มเหล้าหรือสิ่งมึนเมา 3. อย่าเอาเปรียบใครหรือคิดร้ายต่อคนอื่น ถ้าหลีกเลี่ยงได้ คุณจะรักษาแรงบุญให้อยู่กับตัวได้ครบ 7 วัน และจะเห็นผลจริงในชีวิตภายในเดือนเดียว ผลแห่งบุญที่คนลายมือกากบาทจะได้รับหลังวันออกพรรษา เมื่อคุณทำตามครบทุกข้อแล้ว แรงบุญของคุณจะเริ่มทำงานภายใน 7 วัน และในช่วง 15 วันหลังออกพรรษา ชีวิตคุณจะเริ่มมีสัญญาณดีๆ เข้ามา เช่น มีคนติดต่อมาให้โอกาสใหม่ เงินที่ติดขัดจะเริ่มหมุนได้คล่อง คนที่เคยไม่ชอบคุณจะเริ่มอ่อนโยนขึ้น สุขภาพดีขึ้นอย่างน่าประหลาด และถ้าคุณฝันเห็นแสงสว่างในที่มืด หรือฝันเห็นพระสงฆ์ นั่นคือสัญญาณว่า บุญได้ส่งถึงฟ้าแล้วครับคำอธิษฐานปิดท้ายวันออกพรรษาสำหรับคนลายมือกากบาท ก่อนนอนในคืนวันออกพรรษา ให้นั่งพนมมือ หลับตา แล้วกล่าวคำอธิษฐานนี้ช้าๆ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถวายบุญทั้งหมดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้บุญนี้เป็นพลังนำทางชีวิต ให้ข้าพเจ้ามีสติมีปัญญา มีโชคลาภ ขอให้เทวดาประจำตัวช่วยเปิดประตูบุญประตูเงินทอง ให้ข้าพเจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างผู้มีบุญจริงๆในภพนี้ เมื่ออธิษฐานจบ ให้ยิ้มเล็กๆ แล้วนอนหลับด้วยจิตอิ่มบุญ คุณจะตื่นขึ้นในวันรุ่งขึ้น พร้อมกับความรู้สึกใหม่ที่สงบและมีพลัง คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ คือคนที่เคยทำบุญใหญ่มาแต่ชาติปางก่อน แต่ในชาตินี้บุญเก่านั้นรอการจุดประกาย และวันออกพรรษานี่แหละ คือไฟแห่งบุญที่พร้อมจะจุดให้ชีวิตคุณกลับมาสว่างอีกครั้ง อย่ามองข้ามโอกาสนี้นะครับ เพราะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว ที่ฟ้าจะเปิด เทวดาจะโปรด และแรงบุญจะส่งผลเร็วที่สุด ขอให้ทุกคนที่มีลายมือกากบาท ได้ตักบาตรด้วยใจบริสุทธิ์ ได้ต่อบุญใหญ่ และขอให้ชีวิตหลังจากนี้ เต็มไปด้วยความรุ่งเรือง มั่งคั่ง และสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา